มาดูคอมตู้ปลาสวยๆอีกหนึ่งเครื่องนะครับ บอกเลยว่าสเปคแรงแน่นอนเล่นเกมปรับสุด 2K การ์ดจอเป็น 4070 Super นะครับ แรงๆ เล่นเกมปรับสุดลื่นๆ ใช้กับหน้าจอ 2K ได้สบายๆ มาพร้อมสายไฟแต่ง RGB วิ่งๆ แบบนี้นะผมทั้งสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแล้วก็สายไฟเลี้ยงการ์ดจอ ตัวแรมของผม 32 กิก DDR5 นะครับ เมนบอร์ดก็เป็นตัว DDR5 ครับผมรับการอัปเกรดในอนาคต รับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัว ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ3ตอน พร้อมชุดน้ำมีหน้าจอในตัวอีกด้วย นี่สามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนวิดีโอได้ ประกอบเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะผมลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลย นี่ครับสวยๆ ซิงค์ไฟให้ทั้งระบบนะครับอ้าวอ้าวอะไรนี่โอ้เดินผ่านไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาทำงานอยู่นะฮะพัดลมด้านล่าง 3 ตัว ด้านข้าง 2 ตัว ด้านหลัง 1 ตัวนะครับ ดูดอากาศเข้ามาระบายความร้อนภายในแล้วก็ดูดออก 2 1 แล้วก็ด้านบนอีก 3 นะครับ